มื้อนี้บ่ยากแม่นบ่
ค่ะ ฮัลโหลค่ะได้ยินบ่เนาะ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ค่ะเป็นจังไดฝนตกบ่ค่ะคุณพ่อ
ได้ยินอยู่ โอ้ยฝนบ่ตกสองมื้อแล้วฮ้อนก็ฮ้อน
บอกอยู่นี่อู้ฝนตกดิเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกดิพ่อเสียงฝนจากจากอยู่ข้างนอก
ปีนี้ฝนดีเนาะปีนี้เนาะทางอุดรไหม
ค่ะ แม่นค่ะตกแต่6
อืม
โมงเช้าแต่ตอนนี้ยังบ่เช้าอยู่พ่อ
โอ้ดีกว่าดีกว่าเขาสิได้งาม
ค่ะมื้อนี้ก็มากับบรรยากาศตอนสวยๆฝนตกพร้อม บรรยากาศแบบนี้แหละเนาะพ่อคนจังมักมันจังบ่ฮ้อนเนาะค่ะ
แม่นแม่นแต่บ่ฮ้อน
<laughs> ค่ะอ่า
อากาศชุ่ม
อันนี้ก็ค่ะพ่อ
อากาศชุ่มดีเนาะ
ค่ะครึ้มเอาทางบ้านพ่อครึ้มแม่นบ่ค่ะแต่บ่ตก
บ่ตกแต่ว่าครึ้มห่างๆขี้ฟ้าสีขาวๆไหม
อืมอันนี้ตกมืดมาเลยพ่อหนาวพ่อมื้อนี้
ก็ดีแต่ว่า
จะออกบ้านบ่ได้เลย กะมื้อนี้อันนี้กะคุณพ่อเซียนอิหยังก็พ่อจันเซียนภูเขียวบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึงนะคะพ่อ
แม่นครับ ครับครับ
พ่อจันเซียนภูเขียว มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสบอกคุณพ่อ
โอ้ยคุณพ่อบ่ได้ไปไสดอกอยู่แต่บ้านล่ะนั่งเบิ่งเลขอยู่นี่ล่ะนั่งเบิ่ง สูตรนั่นสูตรนี่ไปเรื่อยตามภาษาคนมักเลขเนาะ
ค่ะ
โอ้เลขของมันแม่นคักเลยสุดยอดเลยว่ะ
ค่ะงวดนี้
โอ้ย
ของคุณพ่อมีโตใดแน่เนาะค่ะ
เอาถ้าเลขสามตัวก็ มี072 17
เดี๋ยวได้พ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเขียนไปนำเนาะพ่อเนาะ บนแม่นบ่ค่ะพ่อ
บนอย่างเดียว
บนมีหยังแน่ก็พ่อ
072 172
เดี๋ยวได้ค่ะ 072 172บ่ค่ะ
ครับ แล้วก็372 472มีสำนี
โอ้บนมีสี่หางบ่พ่อ
ครับกันสองตัวก็
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว372แล้วก็472มันบ่ค่ะ
ครับนะตัวสำคัญอ่ะ372 472นี่แหละ
อืมตัวสำคัญสองแถวนี่นะพ่อเนาะ
แต่ที่ประมาณหลักร้อยก็คือสามล่ะ
ถ้าสี่ไม่มาหลักร้อยจะเป็นสามทันทีมันบ่พ่อ
ห้าจุด ครับบัดนี้สมมติว่าสองเด้อ
ค่ะ
ถ้าสองมาก็เป็นหนึ่งกับสาม
ถ้าสองไม่มา
บัดนี้
ค่ะ
เป็นหนึ่งกับสามหลักหน่วย
ค่ะ
มันก็นี่มันพ่อก็เลยเขียน ไว้ วันนี้ว่า71 72 73มีสำนี่ล่ะ
บนแม่นบ่คะพ่อ
บน
เดี๋ยวค่ะ มี 71
มันออกแบบนี้ประจำนะ
ค่ะ
อันบนนั้นมันออกแบบนี้ประจำเนี่ย
71 72
พ่ อมันทุกวันมันออกแบบไหนแบบใดน่ะ
ค่ะ
เราว่าตั้งแต่417คนน่ะออกแบบนี้มัด
สุเป็นจังซี่เบิดเลยแม่นบ่พ่อ
มัดไปทางนี้ โอ้ยเข้าทุกวันเลยเหรอเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ค่ะงวดนี้ของเฮามีลางบ่ค่ะพ่อ
บ่คุณพ่อไปลางก็
อ๋อของคุณพ่อเป็นสูตรบนอย่างเดียวเนาะ
มัน ครับบนล่างเดียว
มีวิ่งบ่พ่องวดนี้วิ่ง
ล่างบ่ เอาวันนี้ก็วิ่ง7วิ่ง2เด้อ
วิ่ง7บ่ค่ะวิ่ง7รอง 2มันบ่ค่ะ
ตัวเดียว ครับ ตัวเดียว
เด่น เด่น 7รอง2 เนาะ
ได้ สอง ครับ วันนี้ก็บ้านได้เงินนะครับเด้อ บุญมาโชค
งวดนี้แม่นบ่พ่อ
พวกพันบ้านได้เงินครับเตรียมรับทรัพย์ได้เลย
งวดนี้ถ้าเลขที่ชุดที่พ่อปล่อยมานี่บ่อันเตรียมรับทรัพย์แม่นบ่พ่อ
ครับผม ย่านตาอันล่ะเพราะว่า
ค่ะ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์เนาะค่ะแต่ว่าตามที่หนูเบิ่งที่พ่อส่งเลขมาให้ตลอดน่ะกะเข้าค่ะ
ครับ อันนั้นยังเฮ็ดยังบ่ทันได้แม่นปานใดได้เฮ็ดไปนะเฮ็ดไปเบิ่งให้ซื่อๆ
ค่ะ
บัดนี้เขาก็ได้บาดนี้เต็ม 100% แล้ว
งวดนี้100% เลยบ่พ่อ
ครับ 100% เลย
โอ้โห เลขสามตัวพ่อมั่นใจตัวใดก็ค่ะ
มันใจในชุดนี่แหละสี่หางนี่ล่ะ
เอาสี่หางเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อถ้าบ่ที่นี่คือ372 472แต่ว่า172 072ก็เป็นร่องหรืออาจจะเป็น ที่แม่ซื้อบ่ล่ะครับสี่หางนึงมันก็บ่หลายดอก
ค่ะปานนี้
ครับ
สองตัวมีสามหางแค่นี้บ่พ่อ
ครับ สองตัวก็มีสามหางเท่านั้นแหละมันออกแบบนี้ตลอดไหม
อืม
ตั้งแต่417มาพอจับจุดได้เนาะโอ้มันออกแบบนี้ต้นเดียวเราก็ได้เขียนไว้
ค่ะ
เขียนไว้เขียนไว้ โอ้ยพักมาเรียกยังวะ ซื้อเลยครับผมไม่โชคนำเลยว่าเนี่ยจากได้เงินแสนก็แล้ว
ค่ะ ค่ะคุณพ่อว่าถ้างวดนี้ไม่อั้นซื้อเลยเนาะเตรียมรับทรัพย์เงินแสนเงินล้านแม่นบ่ค่ะพ่อ
โอ้ ผมว่านี่ อยากได้ซ้ำไหนซื้อเลยครับงวดนี้ถ้าบ่อันน่ะ
อืมหนูย่านแต่ไหนมันคือโพดคือโพดแต่พ่อ72เพิ่นบ่ขายเลยเด้อค่ะตอนนี้
แม่นอยู่
ค่ะ
งวดหน้าคิดว่าสิสับขาหลอกอยู่
แม่นบ่ค่ะแต่ว่าบางอาจารย์เพิ่นก็ คอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าเลข72เป็นเลขดับเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าอยู่กองเพิ่นบ่มีเลขดับเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่ดอก
จ้ะ
เอามันก็ยังมีตัวรองอยู่เด้71 73เด้
เนาะหนูย่านเนี่ยมักนำอยู่แล้วเราเป็นตะเป็น47อิหยังสิวินเอาที่ในสามโตจังซี่ก็ได้อยู่แม่นบ่พ่อ
โอ้ ที่แน่ๆคือจัง372 472หรอครับ
ที่แน่ๆตอนนี้เนาะ
เพราะมันออกมาในสูตรเด้สูตรเป็นแบบนั้นเด้
ค่ะ
ถ้าว่าสอง งวดที่แล้วสามงวดที่แล้ว ย่านบ่อันแล้วย่านแต่ในเมื่อบ่รับแล้วได้ยินข่าวว่าอันหลายแล้วเด้อนี่
ค่ะพ่อสำนักใดก็มาตัวเดียวกันเบิดเด้พ่องวดนี้
งวดหน้ามัน อันแบบนี้เขาบ่ได้เงินเด้เนาะ
ค่ะแม่นพ่อซื้อบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็บ่มีพ่อเบิดแล้ว
ก็มันซุ่มเขาอันหัวดีน่ะเขาเห็นอันคลิปที่ออกไปเขาเอาไว้แล้วเขาเก็บไปหมดแล้วเขาบ่เอามาขายหรอก
<laughs>
เพราะว่ากันพ่อปล่อยไปมันแม่นหมดเนี่ย
อื
คิดว่า
ม
แล้วนี่เฮ็ดสูตรพัฒนาขึ้นมาสุดยอดเลยจ้ะ
สูตรใหม่บ่นี่ค่ะพ่อ
สูตรใหม่เนาะ
สูตรใหม่เนาะ
สูตรใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้บ่หลายเด้บ่เกินสามหางสี่หาง
ค่ะ งวดนี้แม่นอยู่ทุกๆเที่ยที่พ่อส่งมาให้เบิ่งตอนที่เรายังบ่ได้สัมผัส มีห้าหางหรือหกหางเนาะพ่อเนาะ
มันหลายอยู่ บ่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าที่แน่ๆคือ372 472ล่ะร่องก็072 172สั้นเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวหนูวงกลมไว้ก่อนเนาะ372
ร่องสองเดือนสอง
472เนาะ
ครับ
พ่อฝันดีป่ะพ่อคำนวณเลขชุดนี้ออกมาแล้ว
โอ้พ่อเป็นคนนอนบ่ค่อยฝันมันนอนดึกแล้วก็ มันบ่ค่อยฝันไหม FC โอ้แม่
อืม ค่ะ
คือว่าเฮ็ดไปสิมันออกมาก็แม่นหลดเนี่ย
โอ้บ่ฝันเลขเข้าก็
บ่ครับ
เป็นนั่นกับเข้าจังซี่รถแม่นบ่พ่อ
เฮ็ดตามสูตรนี่คันถ้าบ่มีการล็อกไก่คิดว่าสิออกแบบเก่าแล้วครับออกซุมนี่แหละออกซุมของเจ้าอัน
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อบอกว่าถ้าไม่อั้นงวดนี้เตรียมรับโชคเงินล้านเงินแสนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ว่ามันซื้อได้บ่เท่านั้นแหละครับ มันซื้อได้อยู่ครับได้เงินแล้วครับซื้อได้
ค่ะ กะบางซื้อบ่ได้เฮาก็ซื้อโตที่มันซื้อได้อะเนาะพ่อเนาะ เลขมันก็
วิ่งเอาวิ่งเอา
เนาะวิ่งเอาเนาะ
วิ่ง
เด่น7รอง2 นี่เนาะนี่งามนี่คือสิมาคู่กันซะติ
วิ่งเก็บเอาไว้ ทางละวิ่งเอาเลยเก็บอ่ะ
<laughs> ค่ะ เอา
วิ่งย่างเดียวนะอัน
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเด้เนาะพ่อเนาะเลขวิ่งเฮานี่เนาะ
วิ่ง ว่า เอาช่วงวัดนะ
ค่ะ จำที่หนูได้เบิ่ง
มานี่คุณบอกตำแหน่งเด้อ บอกตำแหน่งเด้อสองหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสองอยู่หลักหน่วยแม่นบ่พ่อ
สองหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูเขียนสองหลักหน่วย
หลักร้อยก็สามกับสี่นั่นละที่แน่ๆ
ค่ะ ถ้าไม่เป็น3กับ4ก็จะมา1กับ0นะพ่อเนาะถ้าใน4โตนี่เนาะ
ครับ ทั้งสี่ตัวแล้วครับทุกงวดทุกงวด
จ้ะ
เห็น
อ๋อ
ได้เบิ่งบ่
ค่ะเห็นอยู่ค่ะพ่อ
งวดนั้นงวดนี้ หลักร้อยนี่คนนั่นล่ะเห็นก็ออกอีหลี
จ้ะ อืม
ล็อกได้แน่นอนมาสุดยอดเลยว่ะ
ค่ะนี่แล้วเขาก็เอาหลักร้อยแล้วมาวิ่นเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะมันอนุญาต
งั้น
คุณพ่อกินข้าวเที่ยงไปเนาะนี่ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีแล้ว
ผมกินข้าวเช้ากับข้าวแลงครับ
โอ
กินได้สอง้ครั้ง
กินได้สองข้าวกินกาแฟบ่พ่อ
โอ้ก็ต้องต่อเลยมื้อละ3-4เที่ยว
<laughs>
มื้อนี้มาซื้อกาแฟดำมากินอยู่มื้อเนี่ย
โอ้ค่ะ
มื้อเพิ่นแนะนำมาให้กินกาแฟดำเด้อคงเป็นอันตราย
ค่ะ ค่ะ
แก่เส้น
พ่อเอาพ่ออวยพรให้
อิหยังก็
FC เฮาแหน่พ่อช่วงสุดท้ายนี่
อ้าวขอให้ FC ซื้อได้ทุกตัวทุกตัวเด้อ ซื้อแล้วก็ให้ได้มันหมานโชคโชคโชคมันหมานสุผู้สุคน
ค่ะ
ให้ลำนำไปทุกคนเด้องวดเนี่ย
ค่ะ
งวดหน้าว่ากันใหม่
เนาะพ่อเนาะรอติดอันนี้เป็นงวดแรกของคุณพ่อจันเซียนภูเขียวเด้อค่ะ FC ค่ะ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะนี่พ่อกะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
ครับแนวทางครับแนวทาง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอรบกวนคุณพ่อจันเซียนภูเขียว ส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่แหละค่ะ FC ค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ พ่อจันเซียนภูเขียวเนาะค่ะเพิ่นก็โทรมาให้แนวทางเนาะค่ะตามที่อยู่ใน LINE แอดเนาะค่ะคุณพ่อก็ส่งมาให้เบิ่งตลอดนะคะก็เข้าตลอดแต่ว่างวดนี้ก็เลยบอกว่าพ่องวดนี้หนูขอสัมภาษณ์พ่อได้บ่พ่อสะดวกบ่พ่อก็เลยว่าได้อยู่ว่าซั่นก็เลยก็ถือว่าเฮามานับงวดนี้เป็นงวดแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีตัวเลขแนวทางเพียงส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ก็ขอให้ FC เนาะค่ะซื้อได้ถูกหวย